เรื่องที่จะมาเล่ากันวันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นในสถานที่ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะนั่นก็คือในเรือนจำแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องในคุกนะเพราะนี่คือภาพสะท้อนของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยปัญหาที่มันกำลังกัดกินโครงสร้างของรัฐไทยอย่างเงียบๆวันนี้เราจะมาเจาะลึกเครือข่ายที่เรียกว่าทุนจีนสีเทาแล้วจะเห็นว่าผลกระทบของมันอาจจะใกล้ตัวกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยก็คือเรื่องทั้งหมดมันแดงขึ้นมาจากข่าวที่ว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ที่คุมขังสำหรับนักโทษอีกต่อไปแล้วไงแต่มันกลายเป็นเหมือนโรงแรมระดับ VIP สำหรับนักโทษมันคนไปซะอย่างนั้นมีคำพูดหนึ่งที่สะท้อนภาพได้ชัดมากเลยนะว่าอำนาจของเงินเนี่ยมันซื้อได้ทุกอย่างจริงๆขนาดกำแพงคุกกับกฎหมายยังเอาไม่อยู่เลยนี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆที่พาเราไปเจอเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นอีกเยอะคือลองนึกภาพตามนะว่ามันเวอร์ขนาดไหนห้องผู้คุมถูกเปลี่ยนเป็นห้องรับรองส่วนตัวไปเลยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันไมโครเวฟตู้เย็นแอร์เคลื่อนที่โอ้โหยังไม่พอนะยังมีการจ้างนักโทษด้วยกันเนี่ยมาเป็นคนรับใช้ส่วนตัวมีบริการทางเพศส่งตรงถึงห้องปรากฏการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆแต่มันเป็นแค่อาการที่แสดงออกมาจากโรคที่ใหญ่กว่านั้นมากโรคที่ชื่อว่าทุนจีนสีเทาทีนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวการของเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าไอ้คำว่าทุนจีนสีเทาที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่เพราะมันมีความหมายแล้วก็โครงสร้างที่ซับซ้อนกว่าที่หลายคนเข้าใจเยอะเลยเวลาเราได้ยินคำว่าทุนจีนสีเทาภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เว็บพนันหรือว่าค้ายาเสพติดอะไรที่มันดำสนิทไปเลยใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมากมันคือการเอาธุรกิจที่ดูขาวสะอาดถูกกฎหมายอย่างพวกร้านอาหารบริษัทอสังหามาผสมปนเปกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นการฟอกเงินโดยใช้ธุรกิจถูกกฎหมายพวกนี้แหละเป็นฉากบังหน้าแล้วเครือข่ายพวกนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะแต่มันเติบโตได้เพราะ2อย่างเลยอย่างแรกคือนโยบายเศรษฐกิจของจีนเองที่สนับสนุนให้คนออกไปลงทุนนอกประเทศพอมาเจอกับอย่างที่2นั่นก็คือความอ่อนแอแล้วก็ช่องโหว่ในการบังคับใช้กฎหมายของบ้านเรามันก็เลยกลายเป็นดินดีปุ๋ยดีให้เครือข่ายพวกนี้เติบโตฝังรากลึกได้สบายๆเลยและคำถามก็คือทำไมต้องเป็นประเทศไทยทำไมที่นี่ถึงดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับทุนจีนสีเทาคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าความคล้ายคลึงกันของโครงสร้างสังคมของเรานี่แหละอันนี้เป็นแนวคิดทางสังคมวิทยาที่สำคัญมากนะที่จะช่วยอธิบายเรื่องนี้ได้ถ้าพูดแบบง่ายๆเลยนะมันก็เหมือนกับว่าเมื่อสังคมสองแห่งมีพิมพ์เขียวทางวัฒนธรรมบางอย่างที่คล้ายกันมากพฤติกรรมหรือระบบที่มัน work ในสังคมหนึ่งก็จะสามารถย้ายมาหยั่งรากแล้วก็เติบโตในอีกสังคมหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเลยเหมือนย้ายต้นไม้ไปปลูกในดินที่สภาพแวดล้อมมันใช่เลยแล้วไอ้ความคล้ายกันที่ว่านี้นะมันก็คือเรื่องของระบบอุปถัมภ์นี่แหละคือที่จีนเขามีวัฒนธรรมที่เรียกว่ากวาซีซึ่งมันก็คือเครือข่ายสายสัมพันธ์ส่วนตัวที่ไม่เป็นทางการซึ่งมันก็คล้ายๆกับระบบอุปถัมภ์ระบบรุ่นพี่รุ่นน้องในบ้านเราไปเลยคือทั้งสองวัฒนธรรมเนี่ยให้ความสำคัญกับ connection ส่วนตัวมากกว่ากฎระเบียบที่เป็นทางการซึ่งนี่แหละคือช่องทางชั้นดีให้ทุนสีเทาเข้ามาแทรกซึมแล้วก็สร้างสายสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจได้แล้วพอเป็นแบบนี้ปั๊บผลที่ตามมามันเลยน่ากลัวมากเส้นแบ่งอะไรต่างๆมันเริ่มจางลงเรื่อยๆจากตอนแรกที่เป็นแค่ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับธุรกิจที่ถูกกฎหมายมันก็ค่อยๆกลายเป็นความเชื่อมโยงระหว่างธุรกิจถูกกฎหมายกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายและสุดท้ายเส้นแบ่งระหว่างรัฐกับองค์กรอาชญากรรมมันก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วโอเคพูดเรื่องทฤษฎีมาเยอะแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพงั้นเรามาดูเคสจริงกันเลยดีกว่าจะได้เห็นว่าไอ้เครือข่ายพวกนี้มันทำงานกันยังไงในโลกของความเป็นจริงผ่านเรื่องราวของผู้ชายที่ชื่อหวังหงบินหวังหงปินนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของนายหน้าทุนสีเทาเลยนะเขาคือนักธุรกิจที่เรียกได้ว่าเก่งมากในการสร้างเครือข่ายโยงใยตัวเองเข้ากับบุคคลสำคัญระดับสูงในสังคมไทยเพื่อให้ธุรกิจของตัวเองมันเดินหน้าไปได้แบบฉลุย แล้วพอมาดูเครือข่ายของเขานะโหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ลองดูรายชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องสิมีตั้งแต่อดีตนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการตำรวจไปจนถึงอดีตประธานรัฐสภาและรัฐมนตรี คือความสัมพันธ์พวกนี้มันไม่ใช่แค่รู้จักกันผิวเผินนะ แต่มันคือการเข้าไปร่วมงานกันในมูลนิธิในโครงการหรือบางคนถึงขั้นสนิทกันเหมือนคนในครอบครัวเลย แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือเขาไม่ได้ทำกันลับๆนะ เขาเปิดหน้าสู้เลยผ่านการตั้งสมาคมตั้งมูลนิธิต่างๆ ที่มีฉากหน้าเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยจีนนี่มันคือกลยุทธ์การสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองเพื่อให้ปฏิบัติการสีเทาๆของพวกเขาสามารถดำเนินต่อไปได้แบบไม่มีใครสงสัย พอเราเห็นภาพทั้งหมดตั้งแต่เรื่องในคุก VIP มาจนถึงเครือข่ายอำนาจระดับประเทศแบบนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วไงมันส่งผลกระทบกับสังคมไทยยังไงบ้างคำตอบก็คือมันกำลังกัดกร่อนรัฐของเราจากข้างใน นี่คือผลลัพธ์สุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดเลยนะ หลักนิติธรรมมันอ่อนแอลง การคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เส้นแบ่งระหว่างผลประโยชน์ของชาติกับผลประโยชน์ส่วนตัวมันก็เลือนหายไปเรื่อยๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อมั่นที่ผู้คนเคยมีต่อสถาบันของรัฐต่อขบวนการยุติธรรมมันก็พังทลายลงและนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของปรากฏการณ์นี้เลยเมื่อการทุจริตและการใช้อำนาจในทางที่ผิดมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสังคมเริ่มชาชิน สุดท้ายสิ่งที่เคยเป็นเรื่องผิดปกติมันก็กลับกลายเป็นเรื่องปกติไปในที่สุดจากทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันก็เลยพาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่แบบท้าทายความคิดของเรามากๆเลยสำหรับอนาคตของสังคมไทย นี่คือคำถามที่หนักอึ้งมากนะว่าถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้อยู่ที่คนไม่ดีแค่ไม่กี่คนแต่รากของมันฝังลึกอยู่ในโครงสร้างของรัฐและวัฒนธรรมระบบอุปถัมภ์ที่มันเอื้อให้การทุจริตเติบโตได้ แล้วเราจะหาทางออกจากวงจรนี้ได้ยังไง สังคมไทยจะเดินต่อไปทางไหน นี่ก็เป็นคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อ